ผู้ปกครองสูงสุดในแผ่นดินอียิปต์โบราณเรียกว่าฟาโรห์ เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้า ซึ่งมีหน้าที่คอยรักษาความสมดุลของจักรวาล ภารกิจหลักของฟาโรห์จึงมีทั้งการบูชาเทพเจ้า แผ่ขยายดินแดนอียิปต์ และก่อสร้างอนุสรณ์สถานตระการตามากมาย ตลอดช่วงเวลาของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ถูกปกครองโดยฟาโรห์กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนจาก สามสิบเอ็ด ราชวงศ์ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าท่ามกลาง ห้า ฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของอียิปต์โบราณ ได้แก่ตุตันคามุน รามเสสที่สอง อาเคนาเตน และคูฟู มีเพียงฮัตเชปสุตเท่านั้นที่เป็นสตรีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งได้ครอบครองตำแหน่งฟาโรห์อันทรงเกียรตินี้ วันนี้ Abdulthaitube พาย้อนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเธอผู้นี้กันครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัด กำหนดวันเดินทางและงบได้ เน้นใช้เวลากับสถานที่ ให้ Artralux ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม และ ไลน์ แอท อาร์ทาลักซ์ แอท เอ อาร์ ที อาร์ เอ แอล ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จากราชินีสู่ฟาโรห์ ฮัตเชปสุตเป็นฟาโรห์ลำดับที่ห้าแห่งราชวงศ์ที่สิบแปดของอียิปต์ ชื่อของเธอมีความหมายว่าสตรีผู้สูงศักดิ์ โดยเธอเป็นพระราชธิดาของฟาโรห์ทุสโมสที่หนึ่ง และเป็นพระราชินีในฟาโรห์ทุสโมสที่สอง ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างมารดาของเธอเอง เมื่อทุสโมสที่สองสวรรคต ฮัตเชปสุตดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนทุสโมสที่สาม โอรสบุญธรรมของเธอ ซึ่งขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฮัตเชปสุตก็ตั้งตนเป็นฟาโรห์ปกครองอียิปต์แต่เพียงผู้เดียว พบหลักฐานเป็นภาพสลักบนผนังโบสถ์แดงที่คานัก เป็นภาพฮัตเชปสุตสวมชุดฟาโรห์ตามแบบฉบับของราชวงศ์ที่สิบแปด คือสวมผ้าโพกศีรษะและสวมหนวดเคราปลอม นอกจากนี้ยังพบภาพแกะสลักของฮัตเชปสุตและทุสโมสที่สามในชุดฟาโรห์ โดยมีฮัตเชปสุตยืนนำหน้า สำหรับแรงจูงใจในการสถาปนาตน นักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าฮัตเชปสุตนั้นสืบเชื้อสายฟาโรห์มาจากฝั่งมารดา เธอจึงมองว่าน้องชายต่างมารดารวมถึงโอรสบุญธรรมซึ่งเกิดจากหญิงคนอื่น ต่างก็ไม่ใช่สายเลือดบริสุทธิ์ของราชวงศ์ เธอจึงมีสิทธิ์ครองบัลลังก์โดยชอบธรรมมากกว่า อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าฮัตเชปสุตจำต้องสถาปนาตนเป็นฟาโรห์เพื่อรักษาความมั่นคงของราชวงศ์ เนื่องจากทุสโมสที่สองครองบัลลังก์ได้ไม่นานก็สวรรคต ส่วนทุสโมสที่สามยังเยาว์วัยเกินไปที่จะทำหน้าที่นี้ ในที่สุดฮัตเชปสุตก็ปกครองอียิปต์ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ ผลงานอันเลื่องลือของเธอได้แก่การสร้างสถานที่สำคัญมากมาย และการค้าขายกับดินแดนพุ้น ภายหลังฮัตเชปสุตส่งต่อบัลลังก์ให้กับทุสโมสที่สาม ผลงานของเธอยังทำให้การครองราชย์ ห้าสิบสี่ ปีของเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น อย่างไรก็ตามเป็นไปได้ว่าทุสโมสที่สามไม่พอใจที่เธอยึดตำแหน่งฟาโรห์ไปจากเขาภายหลังการสวรรคตของฮัตเชปสุต ทุสโมสที่สามได้สั่งทำลายจารึกและสิ่งปลูกสร้างที่มีการระบุถึงสถานะฟาโรห์ของฮัตเชปสุต เช่น สั่งให้สกัดชื่อของเธอออกจากรายพระนามฟาโรห์ที่วิหารแห่งอามุนที่คานัก รวมทั้งทำลายเสาโอเบลิสของเธอ นอกจากนี้ mummy ของฮัตเชปสุตที่หายไปจากหลุมฝังศพยังถูกสงสัยว่าเป็นฝีมือของทุสโมสที่สาม ซึ่งกลายเป็นปริศนาที่สร้างความสงสัยให้กับชาวอายุคุปมากกว่าศตวรรษ สอง วิหารแห่งฮัตเชปสุต ความพยายามของทุสโมสที่สามในการลบฮัตเชปสุตออกจากทำเนียบฟาโรห์นั้นประสบความสำเร็จ นักประวัติศาสตร์เคยเชื่อว่าฮัตเชปสุตเป็นราชินีของทุสโมสที่สองเท่านั้น จนกระทั่งในศตวรรษที่สิบเก้า การค้นพบวิหารฝังศพของเธอที่ดีอัลบาฮารี ช่วยทำให้โลกได้รู้จักกับเธอ ดีอัลบาฮารีตั้งอยู่ในเมืองลักซอร์ ท่ามกลางทิวทัศน์ซึ่งเบื้องหน้าเป็นผาหินสูงชัน ล้อมรอบด้วยทะเลทรายฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์บนหุบเขาที่ชาวอีโบราณเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพฮอรัส บรรพบุรุษของฟาโรห์และเทพีฮาทอร์ ผู้เลี้ยงดูฟาโรห์ตามตำนานอีโบราณ ที่นี่ถูกใช้เป็นสถานที่ฝังพระศพของฟาโรห์และราชินีหลายองค์ในสมัยอาณาจักรใหม่ เช่นเมนทูโฮเทปที่สอง ทุสโมสที่สาม อเมนโฮเทปที่สอง เป็นต้น ส่วนวิหารฝังศพของฮัตเชปสุตภายในดีอัลบาฮารีแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของเธอเอง เพื่อใช้เป็นที่ฝังศพของเธอรวมถึงพระบิดาทุสโมสที่หนึ่ง วิหารถูกออกแบบโดยหัวหน้าเสนาบดีเซเนนมุตและถูกสร้างขึ้นบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์โดยถือคติว่าเป็นการสิ้นชีพของเทพแห่งดวงอาทิตย์ก่อนการกำเนิดใหม่ในปรโลกทางทิศตะวันออก โครงสร้างวิหารประกอบด้วยสามชั้น ประกอบเสาเรียงเป็นแนวสวยงามจำนวน ยี่สิบสี่ เสา แต่ละเสาแกะสลักรูปปั้นของเทพเจ้าโอซิริส เทพเจ้าแห่งความตาย ส่วนลานโล่งชั้นบนสุดประดิษฐานแท่นบูชาที่เปิดกว้างสู่ท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ เพื่อบูชาเทพอามุน ราชาแห่งทวยเทพตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ ที่ผนังของวิหารถูกประดับประดาด้วยภาพนูนต่ำและนูนสูง ซึ่งแสดงภาพชีวิตในช่วงรัชสมัยของฮัตเชปสุตเช่นการประกอบพิธีกรรมขนส่งเสาโอเบลิสจากเหมืองหินไปยังวิหารคานัก อีกด้านหนึ่งของระเบียง ฮัตเชปสุตสลักเล่าว่าเธอได้รับตำแหน่งฟาโรห์โดยชอบธรรมอย่างไร เช่นอ้างว่าพระบิดาทุสโมสที่หนึ่งเลือกให้เธอเป็นทายาทสืบทอดบัลลังก์ ฮัตเชปสุตยังกล่าวว่าบิดาที่แท้จริงของเธอไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเทพเจ้าอามุน ปัจจุบันดีอัลฮาบารีได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกและเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอียิปต์ สาม คูหาแห่งอาร์ทิมิส ไม่ไกลจากแหล่งสุสานบานีฮัสซันบริเวณอียิปต์ตอนล่าง ซึ่งใช้เป็นที่ฝังศพในสมัยอาณาจักรกลาง ฮัตเชปสุตได้สร้างวิหารขึ้นกลางทะเลทรายเพื่ออุทิศให้กับเทพธิดาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าปาเคต พร้อมทั้งตั้งชื่อว่าสเปออส อาร์เทมิโดส หรือที่รู้จักกันในชื่อคูหาแห่งอาร์ทิมิส คูหาแห่งอาร์ทิมิสเป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างของฮัตเชปสุตที่รอดพ้นจากการทำลายของทุสโมสที่สาม ภายในวิหารนอกจากจะพบจารึกเล่าความสำคัญของเทพีปาเคตแล้ว ยังมีคำจารึกสดุดีฮัตเชปสุตในฐานะฟาโรห์ของอียิปต์อีกด้วย โดยช่วงหนึ่งของจารึกสลักว่าการทำลายคำสั่งของอามุนจะไม่เกิดขึ้น คำจารึกของข้าจะคงอยู่เช่นภูเขา เมื่อดวงตะวันสาดแสงส่องพระอิสริยยศของข้า เหยี่ยวของข้าจะลอยขึ้นเหนือราชบัลลังก์ตราบชั่วอายุขัยของข้า นอกจากจะกล่าวอ้างถึงอามุนแล้ว เหยี่ยวยังเป็นตัวแทนของเทพฮอรัสและสัญลักษณ์ของฟาโรห์อีกด้วย นอกจากนี้ยังพบจารึกที่บอกเล่าการเดินทางไปค้าขายยังดินแดนพุ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮัตเชปสุตโดยในช่วงปีแรกๆของการปกครอง เธอได้จัดคณะเดินทางไปเจริญสัมพันธ์ทางการค้ากับดินแดนพุ้น ดินแดนลึกลับซึ่งตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของทวีปแอฟริกา ปัจจุบันเชื่อว่าตั้งอยู่ใกล้กับเอริเทียสมัยใหม่ โดยดินแดนแห่งนี้เป็นที่รู้จักของชาวอียิปต์โบราณมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรเก่าในฐานะแหล่งสินค้าสำคัญ ในจารึกมีการบอกเล่าถึงท่าเรือและการตั้งถิ่นฐานของชุมชนต่างๆที่พบเห็นระหว่างทาง รวมถึงสินค้าหายากและแปลกใหม่ เช่นทองคำ โลหะมีค่า งาช้าง ไม้มะเกลือ มดยอบ กำยาน และสัตว์ต่างถิ่น จารึกที่พบในคูหาแห่งอาร์ทิมิสนี้ จึงเป็นหลักฐานที่ช่วยเน้นย้ำถึงความสำเร็จของฮัตเชปสุตในฐานะฟาโรห์ ซึ่งมีหน้าที่ในการบูชาเทพเจ้า ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน และยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปได้สำเร็จ สี่ โบสถ์แดง โบสถ์แดงหรือลาชาเปลรุตหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งฮัตเชปสุตสร้างขึ้นในรัชสมัยของเธอ ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งคานัก ในเมืองลักซอร์ ถูกขุดค้นครั้งแรกในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยทีมนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส นำโดยเบอร์นาร์ดบูแย โบสถ์แดงถูกตั้งชื่อตามสีของผนังซึ่งสร้างด้วยอิฐ โคลนและหินสีแดง ส่วนพื้นทำมาจากหินสีดำ มีทางเข้าออกเป็นทางลาดสั้นๆ ภายในโบสถ์เป็นห้องโถงโล่ง พบแท่นหินอยู่กลางห้อง เป็นรูปสี่เหลี่ยมสองแผ่น มีแอ่งน้ำอยู่ตรงกลาง สันนิษฐานว่าเป็นแท่นที่ใช้สำหรับประดิษฐานเรือศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าอามุน ซึ่งใช้ในการแห่ขบวนพิธีในเทศกาลโอเปต เทศกาลที่สำคัญของชาวอียิปต์โบราณ ในช่วงเทศกาลโอเปตจะมีการอัญเชิญรูปปั้นของอามุนจากวิหารคานักในเมืองทีบมาประดิษฐานในเรือ ซึ่งทำมาจากไม้หุ้มด้วยทองคำ เพชรและพลอยประดับตกแต่งด้วยภาพของเทพเจ้า ภาพพิธีกรรมและอักษรอีโบราณ นักบวชจะแบกเรือไว้ที่ไหล่ และตั้งขบวนแห่ไปยังวิหารลักซอร์ ที่ซึ่งรูปปั้นของอามุนจะถูกตั้งรวมกับรูปปั้นของเทพีมัตผู้เป็นชายา เรือไม้ศักดิ์สิทธิ์ของอามุนจึงเปรียบเสมือนพาหนะที่ฟาโรห์และทวยเทพใช้ในการเดินทางข้ามแม่น้ำไนล์และท้องฟ้า มีความเชื่อว่าเทศกาลโอเปตจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ระหว่างเทพเจ้าและฟื้นฟูพลังงานให้กับจักรวาล หลังเสร็จสิ้นพิธีเรือไม้ศักดิ์สิทธิ์จะถูกนำมาประดิษฐานไว้ที่โบสถ์แดงเพื่อให้ชาวอียิปต์มาสักการะ โดยเชื่อว่าเรือไม้นี้สามารถป้องกันภัยต่างๆได้ด้วยพลังอำนาจที่แข็งแกร่งของอามุน ที่ผนังด้านนอกของโบสถ์แดงล้วนประดับด้วยภาพแกะสลักนูนต่ำนูนสูงและภาพวาดของเทพเจ้าและการประกอบกรรมของฟาโรห์เช่นภาพชีวิตของเทพเจ้าโอซิริสภาพนักบวชกำลังแบกเรือไม้ศักดิ์สิทธิ์ของอามุนผ่านวิหารและถนนของเมืองทิพย์ในช่วงเทศกาลโอเปต ภาพฮัตเชปสุตกำลังถวายเครื่องหอมหน้าโบสถ์แดงซึ่งประดิษฐานเรือไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในภาพฮัตเชปสุตสวมชุดฟาโรห์ของราชวงศ์กำลังประกอบพิธีในช่วงเทศกาลเฮปเซตเป็นต้น อย่างไรก็ตามสันนิษฐานว่าโบสถ์แดงถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยของทุสโมสที่สามภายหลังฮัตเชปสุตสวรรคตไปแล้วเนื่องจากบริเวณที่สร้างขึ้นใหม่พบเพียงการกล่าวถึงทุสโมสที่สามเท่านั้นและภาพแกะสลักที่เกี่ยวข้องฮัตเชปสุตก็ยังถูกทำลายไปบางส่วนอีกด้วย หลังการขุดค้นในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้าโบสถ์แดงแห่งนี้ได้รับการบูรณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยใช้วัสดุดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วในโบสถ์ ห้า ปริศนา mummy ที่ถูกลืม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ก่อนการค้นพบหลุมฝังศพของฟาโรห์ตุตันคามุนอันโด่งดัง ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษได้ทำการสำรวจขุดค้นหุบเขาแห่งกษัตริย์ในเมืองลักซอร์ เขาสำรวจพบหลุมฝังศพของฮัตเชปสุต แต่ภายในนั้นกลับว่างเปล่า พร้อมคำถามที่ว่า mummy ของฮัตเชปสุตนั้นหายไปไหนกันแน่ ในครั้งนั้นเขายังค้นพบหลุมฝังศพปริศนารู้จักกันในชื่อ เค วี หกสิบ ภายในหลุมฝังศพพบ mummy สองร่าง ร่างหนึ่งเป็นหญิงรูปร่างผอมนอนอยู่ในโลง มีชื่อว่าซิเตรอิน ส่วน mummy อีกร่างหนึ่งเป็นหญิงรูปร่างอ้วนท้วมไม่ปรากฏชื่อ นอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นข้างโลงศพของซิเตรอิน เชื่อกันว่า mummy ทั้งสองเป็นนางพยาบาลประจำราชวงศ์ที่สิบแปด และเป็นไปได้ว่า เค วี หกสิบ อาจถูกรื้อค้นและถูกเคลื่อนย้ายมาก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับหลุมฝังศพของฮัตเชปสุต เพราะพบซากต่างๆกระจัดกระจายอยู่ทั่ว ทั้งฝาโลงศพ เครื่องมือโบราณ ซากภาชนะดินเผา เครื่องประดับ แมลงปีกแข็งและแมวน้ำ อย่างไรก็ตามคาร์เตอร์ไม่ได้สนใจหลุมศพนี้มากนัก และปิดผนึกมันไป ต่อมา เค วี หกสิบ ถูกสำรวจโดยนักโบราณคดีอีกหลายคน แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า mummy ปริศนาทั้งสองร่างคือใคร จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ด ทีมนักโบราณคดีที่นำโดยซาฮีฮาวาส อดีตรัฐมนตรีกระทรวงโบราณวัตถุของอียิปต์ ซึ่งออกค้นหา mummy ของฮัตเชปสุตเป็นเวลาหลายปี ได้ทำการตรวจสอบหลุมศพ เค วี หกสิบ เนื่องจากมีการคาดเดากันว่า mummy หญิงรูปร่างอ้วนท้วมซึ่งกำลังนอนอยู่บนพื้นนั้นแท้จริงแล้วคือ mummy ของฟาโรห์ฮัตเชปสุต เพราะลักษณะของ mummy ที่งอแขนข้างหนึ่งวางเหนือหน้าอกนั้นเป็นหนึ่งในธรรมเนียมการฝังศพของราชวงศ์ ในที่สุด mummy ทั้งสองในหลุมศพ เค วี หกสิบ ถูกนำไปตรวจสอบด้วยวิธีการวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิจัยแห่งชาติในกรุงไคโร นำโดยดอกเตอร์แองเจลิก คอทันส์ นักอียิปต์วิทยาชีวการแพทย์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ร่วมกับดอกเตอร์ยะเฮียแกต นักวิทยาศาสตร์ผู้ดูแลห้องปฏิบัติการ ดี เอ็น เอ โบราณแห่งอียิปต์โดยมุ่งการศึกษาไปที่ mummy รูปร่างอ้วน ซึ่งคาดว่าเป็น mummy ของฮัตเชปสุต และจากการตรวจหาสารกัมมันตภาพรังสีบ่งชี้ว่า mummy ร่างนี้มาจากรัชสมัยของฮัตเชปสุตแน่นอน ทีมนักวิจัยใช้การทำ ซี ที สแกนเพื่อตรวจสอบลักษณะทางกายภาพ พบว่ามัมมี่ไม่มีฟันกราม เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับฟันซี่หนึ่งในกล่องไม้ ซึ่งถูกค้นพบในสถานที่ที่ระบุชื่อของฮัตเชปสุต พบว่าฟันในกล่องมีขนาดพอดีกับฟันกรามที่หายไป นอกจากนี้ยังทดสอบ ดี เอ็น เอ ในร่างกายของมัมมี่เพื่อเปรียบเทียบกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่นำมาจากญาติของฮัตเชปสุต ได้แก่ทุสโมสที่หนึ่งผู้เป็นบิดาและอาโมสเนเฟอร์ตารีย่าของเธอบรรพบุรุษแห่งราชวงศ์ที่สิบแปด ยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจว่ามัมมี่รูปร่างอ้วนนี้คือฟาโรห์ฮัตเชปสุตจริงๆ ซาฮีฮาวัสสรุปว่ามัมมี่ของฮัตเชปสุตแสดงให้เห็นว่าเธอเผชิญกับปัญหาสุขภาพมากมายในช่วงสุดท้ายของชีวิต ทั้งปัญหาเกี่ยวกับฟัน โรคข้ออักเสบ และโรคอ้วน เป็นไปได้ว่าเธออาจเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบ ด้วยโรคเบาหวานและโรคมะเร็ง การค้นพบครั้งนี้ยังช่วยยืนยันว่าฮัตเชปสุตอาจเสียชีวิตจากอาการป่วยมากกว่าถูกทุสโมสที่สามสังหารตามข่าวลือ อย่างไรก็ตามอลิซาเบธโทมัส นักอายคุปวิทยาคาดว่าสาเหตุที่มัมมี่ของฮัตเชปสุตถูกย้ายไปเก็บในหลุมศพคนอื่น อาจมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ทุสโมสที่สามตามทำลายมัมมี่ของเธอสำเร็จก็เป็นได้ ซาฮีฮาวาส นักอายคุปวิทยาคนดังแห่งอียิปต์กล่าวถึงการค้นพบมัมมี่ฮัตเชปสุตว่า นี่เป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดในหุบเขาแห่งกษัตริย์ นับตั้งแต่การค้นพบหลุมฝังศพของตูตันคาเมน และเป็นหนึ่งในการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม นับเป็นเวลากว่าศตวรรษที่มัมมี่ของฮัตเชปสุตถูกทิ้งอยู่ในหลุมศพ เค วี หกสิบ จนถูกเรียกว่ามัมมี่ที่ถูกลืม เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามัมมี่ร่างอ้วนท้วมที่นอนอยู่บนพื้นใกล้กับโลงศพของคนใช้ จะเป็นถึงฟาโรห์หญิงผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของฮัตเชปสุต หากอยากรู้เรื่องราวของบุคคลสำคัญแห่งอียิปต์โบราณคนไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นกันนะครับ